สาม การอัปเดตที่มีความหมายจากลูกชายแห่งชาติ ไรอัลกาจบัณฑิต สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้มาอัปเดตความเคลื่อนไหวลูกชายแห่งชาติ วันนี้คิวงานของน้องไม่มีนะคะ ภาพแรกวันนี้สวยงามมากๆค่ะ น้องไรอัลนั่งอยู่บนเรือแคนนูนนะคะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินนะคะ สวยมากนะคะ โพสต์แรกพร้อมภาพที่สวยงามในวันนี้จาก เฟซบุ๊ก กาจบัณฑิตจำปาสินค่ะ คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใครนะคะ ต่อกันด้วยโพสต์ที่สองนะคะ จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ ไม่สำคัญว่าวันนี้ชีวิตจะต้องดีกว่าใครๆ มันสำคัญที่จิตใจว่าต้องดีกว่าเมื่อวาน แฮชแท็ก ไรอัลกาจบัณฑิต ต่อกันด้วยโพสต์ที่สามค่ะ จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ เป็นโพสต์เมื่อคืนค่ะ คืนนี้นอนหลับฝันดี ตื่นเช้า วันใหม่ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ แฮชแท็ก ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ พร้อมกับภาพรอยยิ้มอันสดใสของน้องไรอัลนะคะ เอามาฝากแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิต และกาจบัณฑิตจำปาสินไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ